กศน.ตำบลนาทอน เป็นหน่วยจัดการศึกษาตลอดชีวิตชุมชน ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 บ้านวังตง ตำบลนาทอน อำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูล ภายใต้การบริหารงานโดย นายอาดัม ลิงาลา ผู้อำนวยการศูนย์ กศน.อำเภอทุ่งหว้า ขับเคลื่อนงานระดับตำบล โดยนางวิชุตาเกษม ครูกศน.ตำบลนาทอน นางนิสานาถหยีปอง ครูอาสา นางสาวยุวรี รีหมีน ครูผู้สอนคนพิการ และการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ในการดำเนินงานตามนโยบาย กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม Good Teacher ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ และพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถด้านการใช้เทคโนโลยีในการจัดการศึกษาตลอดชีวิตให้กับประชาชนตำบลนาทอน ขับเคลื่อนงานโดยใช้กระบวนการ PDCA จัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบลร่วมกับคณะกรรมการกศน.ตำบลและภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับกลุ่มเป้าหมายจำนวน 155 คน โดยครูมีการคัดกรอง วิเคราะห์ศักยภาพของผู้เรียนรายบุคคล เพื่อจัดโปรแกรมการลงทะเบียนเรียน และเลือกวิธีเรียนที่เหมาะสมตามศักยภาพและความต้องการของผู้เรียน
ย่อความ มีกี่ข้ออะไรบ้าง
ใช้สื่อเรียนรู้ที่หลากหลาย แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญา เทคโนโลยี ครูติดตามเยี่ยมบ้าน และช่วยเหลือผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความรัก ความสามัคคี มีน้ำใจนักกีฬา ผ่านกิจกรรมกีฬากศน.ส่งเสริมคุณธรรมด้านการมีจิตอาสา ในค่ายอาสายุวกาชาด สร้างเกราะ สร้างภูมิคุ้มกันภัยร้ายในสังคม ผ่านกิจกรรม To be Number One และพัฒนาทักษะการเรียนรู้ การทำงานเป็นทีม การใช้เทคโนโลยีสร้างสรรค์ชิ้นงาน การถ่ายภาพ ถ่ายคลิปวิดีโอ ตัดต่อคลิปวิดีโอ และเผยแพร่ในช่อง YouTube Channel ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับสถานศึกษา
ไม่ต้องกลัวของหายค่ะ
รางวัลชนะเลิศการประกวดเต้น Cover Dance To be Number One ผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษาเข้าสอบเอ็นเน็ตภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 จำนวน 28 คน จากจำนวนนักศึกษาคาดว่าจะจบ 29 คน คิดเป็นร้อยละ 96.55 มีนักศึกษาจบหลักสูตรตามเกณฑ์ 4 ภาคเรียน คิดเป็นร้อยละ 75 มีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาค ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 จำนวน 131 คน จากนักศึกษาทั้งหมด 155 คน คิดเป็นร้อยละ 87.09 นักศึกษากศน.ตำบลนาทอน มีผลสัมฤทธิ์รายวิชาบังคับ 2.00 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 61.03 นักศึกษามีผลการประเมินคุณธรรมในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 100 ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 มีนักศึกษาจบหลักสูตรจำนวน 28 คน จากการติดตามผู้จบหลักสูตร นักศึกษา 9 คนนำความรู้ไปประกอบอาชีพ คิดเป็นร้อยละ 32.14 และนักศึกษาจำนวน 19 คนนำความรู้ไปศึกษาต่อ ในระดับม.ต้น ม.ปลาย และระดับปริญญา คิดเป็นร้อยละ 67.86
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวภัทธิราหมื่นคลาน เป็นนักศึกษาของกศน.ตำบลนาทอน ได้จบการศึกษาระดับม.ปลาย และจะนำความรู้ทั้งหมดไปศึกษาต่อ และรับปริญญามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
งานการศึกษาต่อเนื่อง จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต พัฒนาสังคมและชุมชน ส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับประชาชนจำนวน 164 คน จากเป้าหมาย 145 คน โดยจัดได้เกินกว่าเป้าหมายทั้ง 4 กิจกรรม จากการติดตามผลหลังการจัดกิจกรรม ผู้จบหลักสูตรสามารถนำความรู้ไปใช้ต่อยอดอาชีพ สร้างรายได้ พัฒนาคุณภาพชีวิต พัฒนาสังคมชุมชน ตลอดจนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน คิดเป็นร้อยละ 100 ผลการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย เป้าหมาย 863 คน ดำเนินการได้ 1,426 คน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบล ให้บริการบ้านหนังสือชุมชน 6 แห่ง ให้บริการหน่วยเคลื่อนที่อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ผลจากการติดตามผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชน และกศน.ตำบล นางสาวร่มละ หมัดสิริ เคยเป็นผู้จบหลักสูตรการค้าออนไลน์ในปีงบประมาณ 2562 นำความรู้จากการอ่านหนังสือประเภทอาหารขนมไปต่อยอดอาชีพแม่ค้าออนไลน์ Good Place Best Check In กศน.ตำบลนาทอน เป็นศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิตชุมชน ให้บริการประชาชนอย่างเป็นมิตร และมีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการจัดแสดงข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน จัดการเรียนรู้โดยเน้นเทคโนโลยี ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่าน QR Code และเป็นจุดเช็คอิน ด้านการส่งเสริมอาชีพสู่การค้าออนไลน์ Good Activity จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพ โดยการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน พัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีให้กับนักศึกษา โดยการเรียนรู้ผ่าน Google Classroom Facebook School Learning QR Code และผลงานการวิจัยชั้นเรียน พัฒนาพฤติกรรมการกล้าแสดงออกของนักศึกษาผ่านการไลฟ์ขายออนไลน์ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับสถานศึกษา ครูกศน.ตำบลนาทอน มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ รางวัลชนะเลิศ ครูผู้มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับจังหวัด ปีพุทธศักราช 2560 อาชีพจักสานต้นคลุ้ม ปีพุทธศักราช 2561 อาชีพผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมลายฟอสซิล มีผลงานผลิตภัณฑ์กศน.พรีเมียมระดับภาค กระเป๋าคลุ้ม ปีพุทธศักราช 2562 และกระเป๋าผ้าลายฟอสซิล ปีพุทธศักราช 2563 รางวัลครูดีศรีสตูล ประจำปีพุทธศักราช 2564 ส่งเสริมอาชีพกลุ่มบ้านปาล์มบาติก ได้รับรางวัลพระราชทานลายผ้า ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ส่งเสริมกลุ่มอาชีพจักสานต้นคลุ้ม ได้รับรางวัลระดับประเทศ แม่บ้านเกษตรกรดีเด่น ปี 2563 Good Partnership ภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน ส่งเสริม จัดการศึกษาตลอดชีวิต ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมสนับสนุนการดำเนินงาน ร่วมนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดกิจกรรม ทำให้กศน.ตำบลนาทอนมีเครือข่ายที่เข้มแข็ง และมีผลงานที่โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ Good Innovation กศน.ตำบลนาทอน จัดการศึกษาโดยเน้นพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีให้กับกลุ่มเป้าหมาย การเรียนรู้ผ่าน Google Classroom Facebook School Learning QR Code เทคโนโลยีเพื่อการสืบค้น ทำให้นักศึกษามีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย และสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา มีนวัตกรรมในการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ส่งเสริมการขายผ่าน OOCC กศน.อำเภอทุ่งหว้า การไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊ก นำเสนอเรื่องราวความเป็นมาของผลิตภัณฑ์ สินค้า ทำให้กลุ่มอาชีพมียอดขายเพิ่มมากขึ้น มีนวัตกรรมในการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริมการอ่านผ่าน QR Code QR Code ลิงก์ข้อมูลคลังความรู้ภูมิปัญญา ข้อมูลข่าวสารน่ารู้ ทำให้ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงความรู้ได้มากขึ้น แนวทางในการพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ จัดทำสื่อการเรียนรู้ เป็นคลังความรู้ผ่านช่อง YouTube Channel กศน.ตำบลนาทอน ศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิตชุมชน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และการเข้าถึงความรู้ของประชาชนตำบลนาทอน ขอบคุณค่ะ